เพื่อนๆพวกเธอมีเค้กชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้น แต่เควนตินมีครึ่งสีดำและเจสมีครึ่งสีชมพู ทุกคนต้องตกแต่งเค้กของตัวเอง เจสมีขนมสีชมพูของเธอและเควนตินมีขนมสีดำ สุดยอดไปเลย งั้นก็มาเริ่มกันเถอะ ฉันจะเริ่มก่อน เจสหลีกไป ฉันจะราดน้ำเชื่อมลงบนเค้ก ฉันก็เหมือนกัน อย่ามาราดให้โดนครึ่งของฉันนะ โอ้ น้ำเชื่อมไหลเยิ้มลงมาน่ากินมาก น่าอร่อยสุดๆ ทุกคนราดน้ำเชื่อมที่ครึ่งของตัวเองแล้ว ต่อไปจะทำอะไรกันต่อนะ ต่อไปมาตกแต่งเค้กครึ่งหนึ่งของฉันด้วยอมยิ้มรูปหัวใจ ปักอมยิ้มลงไปที่เค้ก ดูสิมีตั้งหลายอันแน่ ดูหวานแบบโรแมนติกมากเลย เฮ้ยจะอ้วก ส่วนฉันมีอมยิ้มรูปดาวสุดเท่ ใช้ตกแต่งที่เค้กครึ่งหนึ่งของฉัน ต้องแบบนี้สิ ดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้โห แล้วนี่มันคืออะไรอะของเล่นสุดเจ๋ง ฮะ ตลกจัง นั่นมันอะไรอะเควนติน ทำไมนายถึงต่อยมวยอะก็ฉันมีลิงนักมวย ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน มันยังชกได้ด้วย เฮ้ย ฉันต่อยตัวเอง ดูเหมือนเจสจะไม่ชอบลิงของเควนติน มันจะเป็นการต่อสู้ ใครจะชนะนะ แต่ว่าเสมอกันสินะ ฉันไม่ทรมานของเล่นตัวเอง โอ้ ขนม ตกแต่งเสร็จแล้วเควนติน แล้วลิงของนายมีอะไรอะฉันก็มีลูกกวาดเหมือนกัน จะตกแต่งมันเดี๋ยวนี้ เรียบร้อย ลิง อุ้ย ฉันอยากใช้ลูกกวาด ฉันโยนผิดอันนะ เอาลิงออกมาก่อน และตกแต่งด้วยลูกกวาดกันเถอะ นี่แหละฮะ ออกมาเจ๋งจัง ใช่ โอ้โห ถึงเวลาตกแต่งชั้นต่อไป เควนตินมีขนมที่แตกต่างในครั้งนี้ และเจสก็มีขนมสีชมพูอีกครั้ง อยากรู้จังว่าพวกเขาจะตกแต่งเค้กด้วยขนมพวกนี้ยังไง ฉันมีเยลลี่สีชมพู มันต้องอร่อยมากแน่ๆ ใช่แล้ว ฉันไม่เคยสงสัยเลย ถูกใจมากๆ ขนมสีชมพูอร่อยสุดๆ โอ้ ไอเดีย ฉันสามารถปักแท่งเยลลี่ลงไปที่เค้กได้ มาทำรั้วเยลลี่กันเถอะ เฮ้ย ส่วนฉันต้องการมีด ประโยชน์ของมันก็คือ ฉันสามารถตัดเยลลี่เป็นเส้นได้ตามที่ต้องการย่า สมบูรณ์แบบ ทีนี้เอามาตกแต่งเค้กกัน อาฮะ เจ๋งดูสิ ออกมาสุดยอดเลย เจส เธอจะใช้เวลาอีกนานไหม ฮะ อย่ามาว่านะ และฉันก็มี Stardust มันคือผงหมักฝรั่ง โรยลงไปที่เค้กเยอะๆไอเดียดีนะฉันก็มีลูกกวาดเนสมาโรยแบบเดียวกัน นี่แหละ ทีนี้เอาเยลลี่ราสเบอร์รี่มามันจะอยู่ตรงนี้แต่ว่านะ พอมองดูดีๆแล้ว
Stop.
ไม่ใช่ สีกลืนกันไปเควนตินมาแลกกันเถอะฉันจะให้ของฉันและนายก็เอาของนายมาให้ฉัน เยลลี่แบล็คเบอร์รี่ ดูดีในด้านสีชมพูของฉันเลยอะ น่าเบื่อ ฉันคิดวิธีตกแต่งเค้กให้สนุกๆได้แล้ว เอาเยลลี่ราสเบอร์รี่ใส่ปาก เจ๋งทีนี้ก็หันหน้าไปที่เค้ก อ้าปากแล้วเยลลี่ราสเบอร์รี่ก็พุ่งออกไปที่เค้ก ดูสิเป็นการตกแต่งที่เร็วแค่ไหนเหลือเชื่อโอ้ไม่นะฉันสำลักเจสช่วยด้วย ไม่ ไม่เอาแบบนี้ดิอย่าแหยง โทษทีไม่ได้ตั้งใจ <laughs> มาตกแต่งชั้นต่อไปกันเถอะ เรามีของอร่อยๆอีกแล้วมาดูกันว่าเควนตินได้อะไรโอ้โหแล้วเจสล่ะ วิเศษโดนัทเจ๋งมากมันต้องอร่อยแน่ๆ ใช่แล้วอร่อยมาก ฉันก็ได้โดนัทแสนอร่อยเหมือนกันโอ้นึกออกแล้วใช้โดนัทครึ่งหนึ่งมาตกแต่งเค้กกัน มันดูเท่และไม่ซ้ำใคร ใช่ เควนตินไอเดียดีมาก ฉันก็ทำแบบนั้นด้วย ส่วนฉันยังมี sprinkle สีขาวดำด้วยนะ มาจัดการกันเลยโอ้โหเจ๋งอะเร็วมาก ฉันก็มีเหมือนกัน ฉันจะเป่าแบบเดียวกันเอ้ย ไม่เหมือนของเควนตินเลยทำไงดี โอเค มันอาจจะช้าแต่ว่าเป๊ะ เอาล่ะใช้แหนบค่อยๆทำทีละชิ้น โอ้ย ฉันชอบนะ ใช้เวลานานเกินไปฉันจะกินโอริโอก่อน ฮะ อร่อยจังของโปรดเลยอะ เอามาตกแต่งเค้กกันเถอะ มันเข้ากันได้อย่างลงตัว ตรงนี้แหละสวยจัง ว้าวเควนตินเครื่องของนายดูน่าอร่อยเหลือเชื่อ แต่ฉันยังมีมาการองด้วยนะ ทั้งอร่อยและก็นุ่มมาก ฉันชอบสุดๆเอาล่ะเอามาติดที่เค้กกันเถอะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ออกมาน่ารักจัง อยากลองชิมเร็วๆแล้ว เพื่อนๆเค้กของพวกเธอเสร็จแล้วงั้นเราจะรีบไปลองกันเลย การชิมเป็นส่วนที่สนุกที่สุด โอ้สุดยอด ฉันขอเริ่มก่อนนะ อ๋อ นี่คืออะไรอะ เรามีเวลาแค่2 นาทีในการกินเค้กทั้งก้อนให้หมดฝันร้ายชัดๆโอเคงั้นมาเริ่มกันเลย ชิ้นใหญ่จังเลย เป็นชิ้นสีชมพู อร่อยมากๆฉันชอบวิเศษ ถูกใจจังเค้กกับลูกกวาดเข้ากันสุดๆออกมาเจ๋งไปเลย หยุดกินไม่ได้แล้ว มาลองอมยิ้มด้วยดีกว่า หวานจัง ทีนี้ตาฉันเอามาชิ้นหนึ่ง ชั้นข้างในเป็นสีดำ อย่างเท่ และเค้กชิ้นนี้ก็อร่อยมากๆฉันโชคดีจริงๆ โอ้โหพวกเธอกินเค้กชั้นบนสุดหมดแล้ว โดยความเร็วแสงต่อไปเป็นชั้นที่2และยังมีของอร่อยๆอีกมากมายเจสลองของเธอสิแน่นอนอร่อยมากฉันยังอิจฉาตัวเองเลย ฉันไม่เคยกินเค้กที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน หยุดไม่ได้แล้ว การตกแต่งขนมเข้ากันได้ดีกับเค้กมากๆฮะ เหลือเชื่อเลยอร่อยจัง เยลลี่ก็สุดๆงั้นฉันจะลองเครื่องของตัวเองบ้าง ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่กว่าชิ้นก่อน10 เท่าอะ สุดยอด อร่อยจัง เยลลี่เข้ากันได้ดีกับเค้กทั้งชิ้น อร่อยจังเลย เยลลี่ราสเบอร์รี่สีชมพู เจ๋ง โอ้โห พวกเธอจะกินทั้งหมดนี้ได้ยังไง ยังไม่เบื่อของหวานกันอีกเหรอมีเค้กเยอะมากเลยนะ ไม่ ฉันชอบขนม เค้กชิ้นนี้กินแล้วมีความสุขมากเลย โอ้ยมันก็ร้อง ฉันชอบ ฉันหยุดกินขนมไม่ได้ ฉันจะไม่หยุดกินจนกว่ามันจะหมด ชิ้นสุดท้ายไปเลย โอ้โหพวกเธอทำได้เหลือแค่เศษขนมเท่านั้นทีนี้พวกเธอคงไม่อยากกินเค้กอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าเค้กก้อนโตจะเหลือแค่เศษขนมแบบนี้ และมันเป็น challenge ที่ยอดเยี่ยมมาก ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย